แมวเอ๋ยแมวเหมียว นั่งเล่นพักผ่อนกันอยู่บนนี้ โอ้โห ดีจังเลย มีเหมียวทั้งหลาย น่ารักกันจัง ซึ่งในวิหารหลังนี้จะมีต้นโพใหญ่ ต้นโพใหญ่ มีใบหนาปกคลุมไปทั่วบริเวณนี้ ทำให้ไม่ร้อน ตั้งแต่บ่าย สองโมงเป็นต้นไป บริเวณนี้ก็จะร่มรื่นไปด้วย ร่มโพ เขาเรียกว่าร่มโพร่มไทร ร่มโพร่มไทรทำให้ พื้นที่บริเวณนั้นร่มเย็น บริเวณนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็เมียวเมียวก็จะมานั่งเล่นที่ร่มเย็นๆตรงนี้ครับ เมียวเมียวเขาก็มีความ ฉลาด รู้ว่าตรงไหน เย็น ตรงไหนร่ม ตรงไหนปลอดภัย ก็จะพากันไปเล่นไปอยู่ตรงนั้นกันครับ เมียวเมียวเขาก็ ตอนนี้ก็ออกมาเล่นตรงนี้กัน อ่าแม่สุพรรณิกาอยู่นั่น แม่สุพรรณิกา อยู่ตรงนั้น มีหลายๆเหมียวด้วยกันครับ ก็ อาจจะไม่ได้เรียกชื่อทั้งหมด ครับน้องเล็กก็อยู่ตรงนี้กัน เล่นอยู่หลบอยู่ตามซอกตาม มุมต่างๆ อาจจะได้เห็นไม่ทั่ว <laughs> ครับ ครับก็ขอนำภาพความน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียว ที่เล่นกันอยู่ตรงนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน เป็นความสุขของน้องเหมียวที่ได้ ออกมานั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้กัน เขาเห็นหลวงปู่มาก็ อ้อนหลวงปู่กันแล้ว อ้อนหลวงปู่ <laughs> เห็นหลวงปู่มาก็เห็นหลวงปู่ก็มาอ้อนหลวงปู่กัน หลวงปู่เดินไปไหนก็เดินไปตาม ที่เล่นก็มี ที่เดินตามก็มี <laughs> ครับ ที่นั่งดูตรงนั้นดูตรงนี้ก็มี อันนี้ใครเอ่ย อันนี้เพชรดำ เพชรดำเล็ก <laughs> เพชรดำเล็กอยู่ตรงนี้ครับ น้องทอง บุญหลาย บุญเรือง ทองน้องเงินขาว น้องสำลิด น้องเงิน ทรัพย์ทวี จิริวทรัพย์ทวี ส่วนน้องเพชรนิน เพชรนินไปไม่ถูก อยู่ตรงนี้คนเดียว เล่นอยู่ตรงนี้คนเดียว อ้าวเพื่อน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 พี่พี่ๆพาน้องเพชรนินเล่นด้วยครับ <laughs> น้องเพชรนินเดินตามพี่ๆแล้วนะ เดินตามพี่ๆกันแล้ว เดินตามเสียง ซึ่งเขามองไม่เห็นแล้ว ถ้าวิ่งจริงๆก็ชน เดินตรงๆก็ชน แต่ทางที่ไหนที่เขาเคยเดินแล้วก็จะไม่เป็นไรเดินได้ครับ ครับหลวงปู่ก็ขอนำภาพอนุรักษ์นี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน เดี๋ยวเราเรียกรวมพลที่มาไหมเมียวเหมียวมีมาเร็วมาเร็วเมียวเร็ว เข้ามาเข้ามาเร็ว <laughs> เริ่มวิ่งมากันแล้วครับ <laughs> ครับก็วิ่งกันมาแล้วครับโอ้วิ่งใครวิ่งเร็วใครวิ่งเร็วโอ้วิ่งเร็วกันใหญ่เลย โอ้ ครับก็วิ่งมากันแล้ว วิ่งมากันแล้วแม่แมวที่น่ารัก ขอนำภาพอันน่ารักนี้ ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับ ขอทุกท่านจะมีความสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกท่านสาธุ